ครับผมต่อไปจะตั้งโหมด DL นะครับ DL คือเวลาสำรองใช้ใช้ในกรณีที่เราเดินทางต่างเมืองต่างประเทศที่เวลาไม่เท่ากันนะครับ ครับผมสมมติอันนี้เมืองไทยเป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งสมมุติว่าเราไปที่ญี่ปุ่นเวลาเร็วกว่าสองชั่วโมงนะครับให้เรากดปุ่มล่างซ้ายไปที่ DL ได้เลยครับ แบบนี้นะครับผมเมื่อกี้หกโมงเย็นสมมติตอนนี้เป็นหนึ่งทุ่มนะครับเอ้ยหกโมงเย็นก็เป็นสองทุ่มนะครับให้เรากดปุ่มบนซ้ายได้เลยครับนี่นะครับกดค้างไว้ครับ เสร็จแล้วนะครับสมมติตอนนี้เป็นอ่าสองทุ่มนะครับ กดเป็นยี่สิบนาฬิกาแบบนี้เลยครับผมพอเสร็จแล้วสมมุติว่านาทีเป็นศูนย์ศูนย์นะครับให้เรากดปุ่มตรงนี้เป็นเปลี่ยนตั้งตั้งนาทีนะครับ ครับให้เรากดปุ่มล่างขวาได้เลยครับ ค้างไว้จนเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอันพอเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มบนปุ่มบนซ้ายหนึ่งครั้งครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ครับผมหากลูกค้าติดปัญหา เอาไปตั้งค่าแล้วใช้ไม่ได้ยังไงลูกค้าทักมาสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบกลับนะครับผม ครับขอบคุณสำหรับการการรับชมมากๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ